โอเค ผมเชื่อแล้วว่ายกมาทั้งขาไม้อะ มันลำบากกว่าถอดไม้ออกมาจริงๆว่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยสุดยอดเลยเรา นายอย่าเพิ่งไปไหนนะเราเหลืออีกเพลงหนึ่ง ก็นะครับอยากจะบอกว่า ดีใจจริงๆที่ได้มาเชียงใหม่แล้วก็ผมดีใจมากๆที่เสียงผมกลับมาแล้ว นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้น เสียงหายคุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่อยู่ตรงนี้ด้วย คือแบบกังวลมากๆเลยว่ามาเชียงใหม่ครั้งเนี่ย จะมีเสียงมาร้องให้แฟนๆเชียงใหม่แบบได้ฟังกันแบบเต็มๆหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อนเสียงผมเป็นอย่างนี้เลยครับ คือผมไม่มีเสียงจะพูดออกมานะครับผม มันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะแต่ดีใจมากที่วันนี้มันกลับมาได้ทันท่วงทีนะครับผมพี่ข้างหลังเผื่อยังไม่รู้จักผม Kacha นนทนันท์นะครับ และอีกเพลงหนึ่งวันนี้ที่จะมาร้องให้แฟนๆเชียงใหม่ได้ฟังกัน3เพลงสั้นเนาะ เราอยาก บางคนบอกฉันจะยื้อเวลาด้วยการคุยกับเธอไว้ มาสิคุยอะไรล่ะ นะฮะอยากคุยอะไรกัน ช่วงนี้วัยรุ่นเขาคุยอะไรกันครับผม มีคนบอกคุยไลน์ นะฮะ อยาก ก็หลายๆคนอาจจะงงมีแฟนคลับถามขึ้นมาว่าถามว่าใครเป็นใบพลูเพราะว่าผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเร็วๆนี้ผมจะมีซีรีส์นะครับผมทางช่อง GMM นะฮะก็น่าจะได้ชมกันในปีนี้แต่ว่าตอนนี้คือแฟนๆเนี่ยเขายังไม่รู้กันเลยว่า ใครเป็นนางเอกที่เล่นคู่กับผม ไม่ได้เราบอกไม่ได้ สวยเท่าเราไหม เคยบอกไปแล้วว่าผู้หญิงแต่ละคนมีความสวยที่แตกต่างกัน จะให้มาเทียบว่าแบบสวยมากสวยน้อยอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้นะฮะจริงๆนั่นแหละผู้หญิงแต่ละคน มีความสวยที่แบบแตกต่างกันออกไป อีก2วันก็รู้แล้วครับว่าใครเป็นนางเอก MV เอ้ยนางเอก ปกติเคยเล่นแต่ MV ไง นานๆทีจะได้เล่นซีรีส์ไงอีก2วันได้รู้แล้วครับอย่าให้ผมบอกก่อนเลยถ้าผมบอกออกไปปั๊บเขา ตัดผมออกยุ่งเลยนะ อีก2วันไม่เป็นไรบอกมาเถอะ เอ้ย นายนี่ข้อมูลแน่นจริงๆนายเป็นตัวละครลับหรือเปล่าเนี่ย ข้อมูลมา แน่นมากๆเลย ถามเราบ้างใช่ไหมฮะ ก็จะมีนอกจากแฟนคลับที่เชียงใหม่ที่อยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วนะฮะผมอยากจะบอกว่ามีแฟนคลับที่ตามมาจากกรุงเทพนะฮะแล้ว เขาตามมาตามผมไปเนี่ยแทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับผมยอมรับนับถือในความพยายามมากๆผมปรบมือให้3ที ครบ3ทีแล้ว อยากคุยอะไรอีกไหมอ่ะ ถ้าไม่คุยเราจะร้องเพลงสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่มีใครยิงคำถามขึ้นมาเราจะร้องเพลงสุดท้ายแล้วนะ ครับ
ผมว่าอยากจะฟังรอฉันอยู่ตรงนั้น
อยากจะฟังรอฉันอยู่ตรงนั้น <laughs> ไอ้น้องนี่ข้อมูลแน่นเว้ยเฮ้ย เดาแม้กระทั่งชื่อนักแสดงรู้ชื่อเพลงเราด้วยใจเย็นๆมันต้องเล่นอยู่แล้วล่ะเพลงเนี้ย มีใครอยากถามอะไรอีกไหม นับ1 ถึง 10อะไรนะครับ ข้าวซอยอร่อยไหม มาเชียงใหม่ทั้งทีนะก็ได้มี อยากจะบอกว่าข้าวซอยเป็นอาหารเหนือที่ผมชอบมากที่สุดจริงๆนะเพราะว่ามาทุกครั้งนี่ผมจะต้องไปโดนตลอดเลย ใช่เมื่อวานตอนกลางวันก็ข้าวซอย ตอนเย็นก็ข้าวซอยเมื่อเช้ามีพี่ทีมงานถ่ายรูปมาว่าข้าวซอยอีกไหม ผมก็บอกว่าพักก่อน ซอยทั้งวันแล้ว มันก็มี ทำไมอ่ะ พูดยาวเดี๋ยวมันจะแบบไม่ทันไงแล้วก็ย่อสั้นๆเป็นซอย ทำไมวะ ไม่ได้เหรอ หน้าผมมันดูไม่ได้สื่อมาทางนั้นใช่ไหม ครับ
ดูใครคือใครเมื่อวานที่แล้วเนี่ย เล่นเกมกับพี่ Kacha เนี่ยบวกผมมีคนปริศนา9คน ใครคือใครของนั่นเอง
อ๋อ แฟนคลับปะวะเนี่ย ติดตามเราตลอดเลยอะ ไม่มีใครถามอะไรแล้วนะ เพลงสุดท้ายจะมาแล้วนะ นายสองคำถามแล้วนายแบ่งคนอื่นถามมั่ง ไปเที่ยวไหนมาบ้างใช่ไหมครับผมก็มาเชียงใหม่นะฮะก็ได้เที่ยวตามสถานีวิทยุต่างๆนะครับผม การโปรโมทเพลงเมื่อวานไม่ได้ไปเที่ยวไหน เสร็จแล้วเราก็ รับประทานอาหารเย็นนะครับแล้วก็กลับห้องนอนนอนเร็ว warm up ไม่ได้ไป เสียงยังไม่หายถ้าไปเดี๋ยวจะไม่มีเสียงร้องเพลง และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ใช่คนแบบชอบเที่ยวขนาดนั้น จริงๆนะ ไม่เชื่อเหรอ แล้วแต่จะคิดเลย เพลงสุดท้าย รอฉันอยู่ตรงนั้นนะฮะเป็นเพลงปิดอัลบั้มของ Kacha ด้วยที่มีอัลบั้มที่ชื่อว่า Kacha Lonely Planet นะครับผม ก็มี MV ออกมาให้ชมแล้วด้วยสำหรับพี่ๆหลายๆคนที่ยังไม่เคยฟังผมร้องวันนี้แล้วแบบเฮ้ยติดใจว่ะมันเขียนเพลงออกมาดีว่ะเพลงมันเพราะว่ะอยากหาฟังเพิ่มนะฮะใน YouTube มีนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดาวน์โหลดเก็บไว้จริงๆนะฮะใน MV ฮะมีรหัสดาวน์โหลดบอกไว้ด้วยเหมือนกัน นะครับพร้อมกันไหม30ผู้โชคดี ร้องกันได้แล้วใช่ไหม เราให้นายคำถามสุดท้ายนะ เรานายยกมืออีกเราตีมือแล้วนะ ร้องพร้อมๆกันนะครับเพลงนี้ผมตั้งใจเขียนออกมาจริงๆแล้วก็ พูดจริงๆว่าอยากจะเอามาร้องให้แฟนๆที่เชียงใหม่ได้ฟังแบบสดๆจริงๆ แล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มาร้องที่เชียงใหม่ ใช่ ยังไม่เคยร้องที่นี่มาก่อน พร้อมไหมพร้อมนะ เพลงนี้มีท่อนแรปด้วยแรปกันได้ป่ะฮะ อยากช่วยแรปไหม ลงไปยื่นไมค์ให้เลยนะ ไม่กล้าเดี๋ยวไม่คืนไมค์ พร้อมๆกันเลยครับผมสำหรับ รอฉันอยู่ตรงนั้นแต่วันนี้ไม่ต้องรอละมาหาถึงที่เลย จัดไป มองดาวลอยอยู่บนฟ้าเงาครั้ง ใจก็หวั่นไหว มองดาวที่อยู่ห่างไกลคอยเตือนหัวใจคล้ายกับฉันที่ห่างเธอ ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหมถึงแม้มันยังห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่งด้วยความคิดถึงที่มันยาวนาน อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้น ดาวยัง แม้ไม่เห็นมัน เธอเอง ไม่ว่าทำอะไร ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหมถึงแม้มัน ห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่งด้วยความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ในอนาคตเธอคือใครแรปเปอร์ทั้งหลายพร้อมหรือยัง ท่อนต่อไปพร้อมๆกัน Who yeah ไป
ใครบอกว่าฉันเพ้อใครบอกว่าฉันรักแต่ฉันเห็นว่าเธอยิ้มรอฉันอยู่ตรงนั้นชัดเจนในความคิดไม่ได้ออกสักตังและฉันยังคงมี
ความเชื่อเหมือนบอดี้สแลมวันหยุดกลางใจเมืองหรืออาจสุดหนทางหน้าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันฉันแก่ชราแต่รอฉันเถอะสักวันหนึ่งชะตาจะนำพา
ฉันไปพบเหมือนกับเพลงของ Kacha
เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง
ความคิดถึงที่มันยา
รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ในอนาคตเธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้น รอฉันหน่อย ที่รัก ขอบคุณครับ